สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทั้งซ้ายทั้งขวามื้อนี้มาพบกับผมอีก วินเทจ Channel นะครับ สิพามาเบิ่งรถนะพี่น้องว่ามันเปื้อนขนาดไหนเพราะว่ารถคันนี้นะครับ ลูกค้าให้มา กำจัดคราบหนักๆนะครับคราบหนักคราบยางยางต้นไม้เราไปจอดยางต้นไม้ยางแมลงนะครับยางบักหนาตึ๊บเลยพี่น้องเนี่ยนะครับ ว่ามันสิออกบ่ลองเบิ่งนะครับ นะครับยางเต็มเครื่องหลังคากับมีนะครับ เครื่องหลังคากับมีอันนี้เป็นยางบักหนาตึกเลยนะครับ นะ เป็นยางนะครับ ลูกค้ามาใช้บริการที่ร้านสมอเงินคาร์แคร์ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับท่านใด ลูกค้าคนใด ที่ต้องการจะมาล้างมาเล่าเบิ่งนะครับ ว่าจะสะอาดทำล้างสะอาดทำไรล้างดีทำใดนะครับ ราคาคุยกันได้ราคาย่อมเยานะครับ บ่สะอาดบ่ดีบ่คิดต่าง ให้ล้างไม่ได้นะครับ มาลองเบิ่งนะครับอันนี้คือคราบ ยางเพิ่นไปจอดใต้ต้นไม้นะครับลูกค้าไปจอดใต้ต้นไม้นะครับมียางไม้ยาง มูลนกขี้นกอะไรต่างๆเต็มหลังคาเลยนะครับมาให้ ร้านสมอเงินคาแคร์ล้างออกขจัดออกให้นะครับเป็นคราบแน่นคราบ หนักเลยทีเดียวนะครับเป็นยาง ลองดูนะครับอันนี้คือก่อนล้าง ก่อนล้างกับหลัง ล้างหรือว่าล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วว่ามันจะสวยขนาดไหนจำไว้นะครับหมาย รถคันนี้นะครับ มาดูขั้นตอนของเรานะครับ เรามีน้ำยาตัวนี้นะคือ เป็นน้ำยาสลายคราบนะครับเราจะเสียด เสียดไว้ก่อนนะครับ เสียดไว้ก่อนล้าง เราจะเสียดไว้ก่อนล้างนะครับอันนี้เป็น เสียงในฟิล์มนะครับ นะครับเสียงในฟิล์มนะเสียดไว้ก่อนล้างลองเบิ่งนะครับ พี่น้องว่ามันจะออกดีส่ำใด <coughs> ก่อนอื่นมันเข้าปากเขาดังนะครับต้องใส่ ใส่แมสก่อน <coughs> สำลักเลยนะครับพี่น้อง มันจะเข้าปากนะครับควันอันนี้มันแรง สลายคราบนะ เราต้องไปทีละส่วนนะครับ ฉีดให้ทั่วเลยฉีดทิ้งไว้ประมาณสักนาทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนขึ้นด้านหน้าที่หลังผมเอาตรงนี้ก่อน ไปจกไปเก็บ โอ้มันหมุนแน่นๆนะนี่ จะจับคอมันอย่างเดียวไม่ได้นะขวดนี้ เป็นติดมือนะ ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจมาใช้บริการได้นะครับที่ร้านสมอเงินคาร์แคร์ชัยพรวิถียี่สิบห้านะครับ คราบหนักๆเราเอาออกหมดนะครับ ข้าง นะครับ เราต้องฉีดทิ้งไว้ก่อน ให้น้ำยามันทำปฏิกิริยา กับคราบไคลก่อนนะครับ เยอะ ต้องไปทีละส่วนนะครับเดี๋ยวน้ำยาจะแห้ง ครับ ยังไง ลองมาติดตามตอนที่ล้างเสร็จทำความสะอาดเสร็จหรือว่าจะดูตอนล้างนิดนึงว่ามันออกไหมนะครับ แต่พอด้านหน้าด้านหัวหน้านะครับด้านหัวรถนะครับ นะครับลองดูว่าด้านด้านหัวมันเนี่ยเราจะ มันจะออกไหมนะครับใช้น้ำยาตัวนี้มันจะออกไหมนะครับ นะครับ เดี๋ยว ลองล้างดูแป๊บหนึ่งนะครับเฉพาะหัวรถแล้วก็หลังคาหรือว่าที่อื่นๆค่อยมาดูตอนที่ ล้างเสร็จเรียบร้อยว่ามันจะเงาสวยใส เหมือนรถใหม่ไหมครับ ถ้าลูก ลูกค้าท่านใดหรือ ใครที่สนใจนะครับที่จะมา ใช้บริการร้านสมอเงินคาร์แคร์ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ลองดูกันนะครับว่าจะใสสวยขนาดไหนใสสวยไหม ไม่ใสสวยบอนะครับลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ครับพี่ครับ พี่น้องเรียบร้อยนะครับมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับแต่เราก็ต้อง ลงอีกที่หนึ่งนะครับ รับรองว่าสวยใส ไล่ที่ตินะครับ ในคลิปนี้ก็ติดตามตอนที่ล้างเสร็จ ทำความสะอาดเรียบร้อยเรามาดูอีกที่หนึ่งว่ามันจะออกหมดบ่ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายมาอีกนะครับต่อจากรอบที่แล้วนะครับมาเบิ่งดูพี่น้อง นะครับอันนี้คือทำเรียบร้อยแล้ว ล่างเรียบร้อยแวกเรียบร้อยนะครับเงางามบ่พี่น้องลองเบิ่งดูนะครับสวยบ่ นะครับก้อนหน้านั้นเป็นคราบแมง คราบยางยางไหมมันหล่นใส่เต็มรถเบิดเลยนะครับถูออกมาสั่นนะครับแต่อันนี้เรามี น้ำยาสลายคราบ นะครับหลังคาก็สวยแจ๋วใสแจ๋วเลยนะครับ ใสเบิดเลย น้ำยาสลายคราบเอาออกให้ใสปิ้งเลยครับใสเหมือนไม้เลยพี่น้อง หลังคาก็ใสนะครับเราเบิ่งมันอ่าใสปิ้งเลย ล้อก็เงางามนะครับ งามแวกขนาดเลย ผู้ใดมีรถนะครับมีบ่มีรถก็ดีบอกลูกบอกหลานบอกพ่อบอกแม่ที่มีรถนะครับมาใช้บริการได้ที่สมอเงิน อ่าไชยพรวิถียี่สิบห้านะครับซอยไชยพรวิถี จะเป็นคราบไข้คราบนัก คราบแมลงคราบยางหมักต่อย นะครับราคาย่อมเยา สมอเงินค่าแค่กำจัดออกให้บดเลยพี่น้อง บ่มีเหลือ ใสปิง ใสปั่นรถ ป้ายแดงเลยครับ บ่แม่นคุยนะครับมาพิสูจน์ได้ พี่น้องลุงป้าเอาอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาพิสูจน์ได้เด้อครับที่ร้านสมอเงินราคา บ่ต้องพูดถึงนะครับมีหลายระดับ ราคาเป็นกันเองนะครับ สวยใสสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องลุงป้าเอาอาไว้ซ้ำนี้นะครับ
นะครับ
โอกาสหน้า ฝ่าไม่
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
พอกันไม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอปิดไปซ้ำนี้สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน.